อาจารย์หนุ่มภูไท ศิริพร อำไพพงศ์โพสต์เศร้าอาจารย์หนุ่มเสียชีวิตแล้วค่ะ สุดเศร้าหนุ่มภูไท ปรมาจารย์แห่งเสียงพิณเสียชีวิตแล้ว นับได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงค่ะสำหรับการสูญเสียการจากไปในครั้งนี้ ล่าสุดทางด้านของศิริพร อำไพพงศ์ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมศิริพร underscore จี เอ็ม เอ็ม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวและอาจารย์หนุ่มภูไท ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่พี่นางรักเคารพมากๆ ผลงานของอาจารย์จะอยู่ในความทรงจำของศิริพรและแฟนเพลงตลอดไป ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ